ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ลัคนาราศีพฤษภมาแล้วพฤษภนะยังได้ยินเสียงผมชัดอยู่ไหมชัดพิมพ์ชัดมานะครับหรือพิมพ์เลขหนึ่งก็ได้ ถ้าได้ยินเสียงผมชัดอยู่ นะครับอ้าวต่อไปนะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับลัคนาราศีพฤษภ นะ ลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวอะไร คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพสุภะ นะแล้วก็อยู่กับดาวพุธซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีประการที่หนึ่งเพราะว่าตีโกณถึงลัคนาด้วย แต่ประการที่สองซึ่งดีจริงๆนั่นก็คือดาวพฤหัสที่อยู่ในภพลอยกลางฟ้าแล้วได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ เป็นโยกเกณฑ์ที่ดีเป็นโยกเกณฑ์ที่เด่นทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังคงประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี และดาวนะครับดาวอีก3ดวงซึ่งก็คือพุธศุกร์และเสาร์ต่างก็โคจรอยู่ในเรือนสุภะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น คุณจะมีโชคดีแบบคาดไม่ถึงในเรื่องของงานหรือการดีลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้คุณ ได้รับความสำเร็จดียิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับนอกจากดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวคุณเองแล้วนั้น นะครับผมได้บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าดาวพฤหัสได้โคจรตั้งนานแล้วพักหนึ่งแล้วตั้งแต่8พฤศจิกาอยู่ในภพลอยกลางฟ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดี คุณอยากจะต้องการการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือใดๆจากผู้หลักผู้ใหญ่รับรองไม่ผิดหวัง และนั่น ก็จะรวมความไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องความสำเร็จต่างๆเอาเป็นว่า เดือนธันวาคมการเงินของชาวพฤษภจะดีตลอดทั้งเดือนขอให้สบายใจได้ถ้าช่วงไหนมันรู้สึกเฮ้ยกังวลกังวลก็นึกถึงที่ซินแสหมิงบอกว่าเฮ้ยยังไงแม่งก็ต้องดีไปได้ทั้งเดือนนั่นแหละ นะครับ ครึ่งเดือนแรกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเอาเป็นว่าวันที่1ถึงวันที่20ธันวาคมเราจะทำอะไรหลายๆอย่างมักจะได้รับความสำเร็จดี เราจะเริ่มต้นหรืออะไรที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วมักจะได้รับการสนับสนุนที่ดีอย่างมาก ชาวพฤษภจึงนะครับแฮปปี้ในเรื่องของงานอย่างมากนับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่20โอเคระหว่างนั้นอาจจะมีหงุดหงิดจุกจิกบ้าง <coughs> ธรรมดาของมนุษย์ใครมันจะแฮปปี้ทุกวันวะ แต่ก็ให้รู้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตายังมีความสำเร็จดี พอมาช่วงปลายปีประมาณวันที่21จนถึง31ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเรื่องปากเสียงเรื่องความขัดแย้งเรื่องการปะทะคารมหรือการขัดแย้งกับญาติญาตินำเรื่องยุ่งใจมาให้หรือว่าเรากับญาตินั้นมีความไม่พึงพอใจอะไรกันสักอย่างหนึ่ง นะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนในเรื่องของความรักแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ไฮไลท์สำคัญเลยเพราะว่าดาวอังคาร ได้โคจรไปเล็งลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ไปเล็งกับราหูระวังความขัดแย้งระวังปัญหาชู้สาวระวังการคบซ้อนระวังปัญหาเรื่องชู้สาวรักๆใคร่ๆต่างๆนะ คนมีคู่อยู่แล้วก็ระวังเรื่องชู้สาวด้วยคนที่ยังโสดก็อาจจะตัวเองเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องชู้สาวก็เป็นไปได้ไปดูให้ดีในช่วงเดือนธันวาคม
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล